เรื่องต่างประเทศเรื่องนี้ผมเข้าใจว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่นักผมขออนุญาตเป็นคนแรกที่พูดถึงในเชิงลึก นั่นคือการประชุมประจำปีของสภาเศรษฐกิจโลกที่เขาเรียกว่า World Economic Forum ดับเบิลยู อี เอฟ หรือเรียกสั้นๆว่าเป็นการประชุมดาวอสครั้งที่ ห้าสิบสาม เมืองดาวอสเป็นเมืองอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เขาประชุมกันระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา ปรากฏอะไรไหมท่านผู้ชมครับ ห้าสิบสาม ครั้งที่ ห้าสิบสาม น่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะว่าเป็นการสะท้อนให้เห็นผลการประชุมแล้วจำนวนปริมาณและประเภทคนที่ไปร่วมประชุมด้วยนั้นมันส่งสัญญาณออกมาชัดเจนแล้วว่าไอ้สภาเศรษฐกิจโลกอันนี้ ดับเบิลยู อี เอฟ World Economic Forum นั้นมันหมดอายุละหมดความสำคัญไปละมันเป็นของเก่าชิ้นหนึ่งที่ผุพังไม่มีประโยชน์ท่านผู้ชมครับวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาปรากฏว่าในบรรดาผู้นำประเทศใหญ่ๆของโลกที่ไปประชุม Davos World Economic Forum มีแค่นายโอลาฟโชลส์นายกรัฐมนตรีเยอรมันไปร่วมงานเพียงคนเดียวกลุ่มผู้นำประเทศ จี เจ็ด อย่างอเมริกาฝรั่งเศสสหราชอาณาจักรอังกฤษญี่ปุ่นอิตาลีแคนาดาไม่มีใครให้ความสนใจที่จะเดินไปร่วมประชุมสักคนเลยแน่นอนวลาดิเมียร์ปูตินไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ถึงไปได้ก็ไม่ไปสีจิ้นผิงก็ส่งตัวรองรองลงไปไปประชุมแค่นั้นเองก่อนหน้านั้นผู้ชมครับในปี สองพันหกสิบเอ็ด ผู้นำประเทศเศรษฐกิจมาถึง หก ใน เจ็ด คนแม้จะเสียหน้าคนสำคัญไม่มาร่วมงานประชุม World Economic Forum สองพันยี่สิบสาม แต่แม่งานที่เป็นเจ้าภาพอย่างนางอูร์ซูลา ฟอนแดร์ไลเอนประธานคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรป อี ยู ก็ยังเดินหน้าประชุม World Economic Forum สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ ห้าสิบสาม นี้เขาใช้หลักของทีมว่าไงมาท่านผู้ชมความร่วมมือในโลกที่แตกเป็นเสี่ยง Cooperation in a Fragmented World และทีมที่สองคือแนวทางที่โลกจะเดินไปอย่างอนาคตได้มีการประชุมหารือปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อทั้งโลกอย่างเช่นปัญหาเงินเฟ้อค่าครองชีพสูงวิกฤตพลังงานสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนปัญหาความมั่นคงทางอาหารปัญหาเกี่ยวกับสภาพอากาศรวมทั้งปัญหาการย้ายการลงทุนจากยุโรปไปอเมริกาและจีนการขาดแคลนพลังงานที่ต้องพึ่งรัสเซียและวัตถุดิบแร่หายาก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องพึ่งจีนทำให้ท่านผู้ชมครับในวันจันทร์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางคริสตาลีนา จอร์เจียวาผู้อำนวยการกองทุนระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ ได้โพสต์ลงมาว่าการแบ่งแยกระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นกำลังทำให้เศรษฐกิจโลกตกอยู่ในความเสี่ยง ด้วยการปล่อยให้ทุกคนยากจนลงและมีความมั่นคงปลอดภัยน้อยลงซึ่งในมุมมองของผู้อำนวยการ ไอ เอ็ม เอฟ เห็นว่าการกระตุ้นให้การค้าทั่วโลกแข็งแกร่งขึ้นจะช่วยประเทศที่เปราะบางในการจัดการกับหนี้และเพิ่มการดำเนินการเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพอากาศได้ดียิ่งขึ้นสำนักข่าวบลูมเบิร์กระบุว่าในปีนี้ไม่มีมหาเศรษฐีหรือนักธุรกิจคนสำคัญจากทั้งรัสเซียและจีนเข้ามาร่วมการประชุมดาวอสเลยสักคนโดยคาดหมายกันว่าเกิดขึ้นจากปมความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับผู้นำชาติตะวันตกในกรณีสงครามยูเครนสำหรับประเทศไทยนั้นคุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นตัวแทนเข้าร่วมประชุมดาวอสแทนนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเลือกไปที่ราชลีแล้วก็โดนลุงป้อมตัดหน้าปาดหน้าซะด้วยซ้ำนายอนุทินเข้าประชุมเมื่อวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคมในหัวข้อเรื่อง Health System Transformation ซึ่งที่ประชุมหารือกันถึงความร่วมมือระดับโลกทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเกี่ยวกับระบบการดูแลสุขภาพที่มีความยั่งยืนรวมทั้งหัวข้อ The Pooling Power of ASEAN เกี่ยวกับบทบาทของอาเซียนท่ามกลางการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ที่รุนแรงและบทบาทการมีส่วนช่วยสร้างเสถียรภาพและความมั่งคั่งของโลกตลอดจนการร่วมมือในภูมิภาคในงานดังกล่าวนายอนุทินในฐานะตัวแทนประเทศไทยได้ความเห็นตอนหนึ่งว่าประเทศสมาชิกอาเซียนจะต้องเห็นตรงกันว่าเราทั้งหมดจะมีพลังเมื่ออยู่รวมกันในแง่ภูมิศาสตร์อาเซียนเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่เชื่อมโลกทั้งฝั่งตะวันออกและตะวันตกเข้าด้วยกันเมื่อ สามสิบ ปีก่อนท่านผู้ชมครับอดีตนายกไทยพลเอกชาติชายชุนวันได้เคยประกาศนโยบายเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้าเราน่าจะนำปรัชญานี้มาปรับใช้ในบริบทโลกปัจจุบันกันอีกครั้งส่วนในอาเซียนเราไม่มีสงครามในหมู่สมาชาติสมาชิกแต่เรามีการแข่งขันทางการค้านอกจากนี้แล้วท่านรองนายกอนุทินยังร่วมหารือกับผู้นำจากประเทศต่างๆในหัวข้อ How to Restart Global Cooperation นั่นก็คือว่าเราจะเริ่มจุดพลุกันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมของการร่วมมือของโลกประเด็นที่ว่าเรื่องนี้มาพูดเนี่ยสิ่งที่คนพูดกันอย่างหนาหูและผู้ที่เข้าร่วมจำนวนมากคือการประชุมดาวอสปีนี้จืดชืดขาดผู้นำที่มีอิทธิพลด้านเศรษฐกิจโลกเข้าร่วมประชุมด้วยสะท้อนให้เห็นความเสื่อมถอยของเวทีการประชุม World Economic Forum ที่ส่งสัญญาณว่ามันหมดอายุแล้วยาหมดอายุเหล้าหมดอายุหมดความสำคัญแล้วแม้ว่าจะมีผู้เข้าร่วมถึง สองพันหกร้อยห้าสิบแปด คนจาก หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศทั่วโลกก็ตามแต่เป็นการเกาะกลุ่มเล็กๆ สามสี่ คนพูดคุยกันแล้วท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าไอ้ประชุมดาวอสบ้าเนี่ยนะที่มันระดับโลกเนี่ยยังมีข่าวอื้อฉาวโด่งดังกว่าเนื้อหาและประเด็นการประชุมก็คือผู้เข้าร่วมประชุมส่วนมากท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าสั่งจองคุณตัวอีตัวบริการทางเพศกันหนาแน่นนี่ผมไม่ได้พูดเองนะท่านผู้ชม หนังสือพิมพ์นิวยอร์กโพสต์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันที่ สิบแปด มกราคมพาดหัวข่าวไหมท่านผู้ชมพาดว่า prostitutes charge Davos attendees two thousand five hundred dollars a night as sex work demand booms แปลว่าอะไร แปลว่าโสเภณีคิดค่าค้างคืน กับผู้เข้าร่วมประชุมดาวอสสูงถึงคืนละ สองพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐราวๆ แปดหมื่นสองพัน บาท ขณะที่ความต้องการแรงงานตอบสนองทางเพศกำลังพุ่งสูง มีกะหรี่คนหนึ่งนะฮะ ถ่ายรูปแล้วก็ออกไลฟ์สด เปิดเผยเรื่องงานของเธอที่ดาวอสกับนิวยอร์กโพสต์มันไม่รู้จะพูดไง ถ้าใช้คำว่าบัดซบเนี่ยมันก็อาจจะเบาไป ใช้แรงไปเดี๋ยวท่านผู้ชมหาว่าผมหยาบคายอีก ไอ้พวกนี้มันหน้าหม้อทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมครับ เพราะ ผมก็ไม่รู้ยังไงฮะขนาด World Economic Forum นะฮะมันยัง ไม่สนใจคอนเทนต์หรือสาระสำคัญหรือประเด็นแต่มันสนใจเรื่องหม้อมากกว่า สรุปแล้วมันไปเพื่อไปตีหม้อหรือเปล่า จริงๆแล้วงานนี้เริ่มจัดกันคือดาวอสตั้งแต่เริ่มปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ แต่ที่จริงแล้วการจัดงานประชุม World Economic Forum คือเป็นการกำหนดวาระของโลก โดยผู้กุมอำนาจและนายทุนตะวันตก เพื่ออะไรท่านผู้ชม เพื่อให้คนภูมิภาคต่างๆของโลกเดินตามวาระที่พวกมันกำหนด หรือตาม agenda ที่มีกำหนดไว้แต่ละปี คืองี้ท่านผู้ชม ไอ้โลกตะวันตกเนี่ยมันสร้างองค์กรเอาไว้หลายองค์กร องค์การแรกคือ ไอ เอ็ม เอฟ นั่นก็คือการที่เอายุโรปเข้ามาปล่อยกู้ ประเทศใดก็ตามลำบากมีปัญหา ไอ เอ็ม เอฟ เข้าไปช่วย แต่ภายใต้เงื่อนไขที่มันจะต้องสั่งให้เราต้องแปรรูปรัฐวิสาหกิจทำโน่นทำนี่สรุปเพื่อให้ทุนของทางตะวันตกเข้ามากอบโกยจากการเปลี่ยนแปลงระเบียบข้อบังคับต่างๆในประเทศ อันที่สองคือ World Bank ธนาคารโลกทำเช่นเดียวกัน ทางเอเชียมันก็มีตัวแทนของตะวันตกก็คือ เอ ดี บี ก็คือว่าทางยุโรป ไอ เอ็ม เอฟ ต้องเป็นของยุโรป World Bank ต้องเป็นของอเมริกาผู้ chairman ส่วนเอเชียต้องเป็นของญี่ปุ่นนะฮะ เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเป็นประธาน เอ ดี บี ในปีนี้ แต่หลายปีหลังการประชุมสภาเศรษฐกิจโลกกับ พบประสบกับความเสื่อมถอย เพราะโลกเริ่มมีการเปลี่ยนขั้วแล้ว จากโลกที่เคยถูกครอบงำโดยโลกตะวันตก โดยเฉพาะอเมริกาเป็นหลัก กลายเป็นโลกหลายขั้ว หรือที่เขาเรียกว่า multipolar world ที่หลายประเทศหันมาจับมือกันเพื่อคัดค้านอำนาจของโลกตะวันตก ยกตัวอย่างหลายครั้งผมพูดมาแล้วหลายครั้งก็คือกลุ่ม บริกส์ ไงท่านผู้ชม B R I C S B Brazil R Russia I India C China S ก็คือ South Africa และก็กำลังจะมีหลายประเทศเข้ามาร่วมไม่ว่าจะเป็นคาซัคสถาน ซาอุดิอาระเบีย ยู เอ อี ทางตะวันออกกลางหลายประเทศจะเข้ามาร่วม อย่าไปถามถึงเมืองไทย ตราบใดที่เรามีเฮาเรียนดอนอยู่เป็นรัฐมนตรีการต่างประเทศ พวกนี้ดอนนี่ก็คือสุนัขชิวาวาของตะวันตก ไม่มีทางที่จะเข้าไปร่วมกับ บริกส์ เมื่อมีการอภิปรายแผนพัฒนาเศรษฐกิจที่ครอบงำคนทั้งโลก ดันมีกลุ่ม บริกส์ คือฝรั่งนี่มันตั้งกลุ่มดาวอสขึ้นมา เพื่อเอาพวกวงการธุรกิจใหญ่ๆ โดยเฉพาะยิ่งพวกมันเอง เอามาเป็น guest speaker ไม่ว่าจะเป็นบิลเกตส์ไม่ว่าจะเป็นคนโน้นคนนี้ เพื่อที่จะชี้แนวทางนำทางว่าให้โลกต่อไปนี้จะเป็นอย่างนี้แล้วนะ การค้าจะเป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นพวกคุณนี่ต้องเดินตามผม ถ้าคุณไม่เดินตามผม เดี๋ยวคุณจะตกขบวน ตอนนี้เผอิญดันมีกลุ่ม บริกส์ ที่ให้ความเป็นธรรมกับประเทศคู่ค้าเกิดขึ้น มีผู้นำอย่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเป็นแกนนำ ปรากฏว่าท่านผู้ชมครับ สิบหก มกราคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก วันเดียวกันกับที่ประชุมดาวอสเริ่มขึ้น กลุ่มยิวไซออนิสต์นะฮะกลุ่มยิวที่เอาเปรียบโลกกลุ่มนี้ถูกแฉโดยองค์กร Oxfam Oxfam เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ได้เผยแพร่รายงาน Survival of the Richest คนรวยอยู่อยู่ยงคงกระพันยังไง มีใจความสำคัญว่า Oxfam เรียกร้องบรรดาผู้มั่งคั่งจ่ายภาษีมากขึ้น และตัวแทน Oxfam เดินทางไปชุมนุมที่เมืองดาวอส เรียกร้องให้ประเทศต่างๆ เก็บภาษีจากผู้มั่งคั่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศอัตรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และเพิ่มอัตราภาษีสำหรับเศรษฐีระดับรองๆไปด้วย รายการ Oxfam ระบุว่าเหล่าผู้คนที่ร่ำรวยที่สุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครอบครองความมั่งคั่งเกือบ สองใน สาม หรือ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของความมั่งคั่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมายความว่าอย่างไรนะผู้ชม หมายความว่าคนที่รวยที่สุดในโลกได้ดูดซับความมั่งคั่งทั่วโลกในสัดส่วนที่มากขึ้นในช่วงที่มีโควิด สิบเก้า โรคระบาดในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ขณะที่คนยากจนในโลกเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปี และโลกกำลังเผชิญวิกฤตการณ์หลายด้านจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ภาระค่าครองชีพ ความอดอยากที่แพร่หลาย และการพัฒนามนุษย์ที่ลดลงอย่างที่ไม่เคยปรากฏก่อน ในเบื้องต้นโลกควรตั้งเป้าหมายที่จะลดความมั่งคั่งและจำนวนมหาเศรษฐีลงครึ่งหนึ่ง ในช่วงเวลานับจากปัจจุบันนี้ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ทั้งโดยการเพิ่มภาษีสำหรับผู้มีความมั่งคั่งสูงสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แรก ใช้นโยบายในการกำราบมหาเศรษฐีอื่นๆด้วยซึ่ง Oxfam บอกว่าวิธีการนี้จะทำให้ความมั่งคั่งของมหาเศรษฐีกลับไปสู่จุดที่พวกเขามีเมื่อ สิบ ปีก่อนหรือประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การหาทางผูกขาดทางเศรษฐกิจโดยใช้กระแสโลกาภิวัตน์ globalization ที่กลุ่มยิวไซออนิสต์อยู่เบื้องหลังทำท่าจะเสื่อมถอยเวตกเวทีโลกตาย พวกนี้ตั้งเครือข่ายขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ตัวเองกุมประโยชน์อยู่เบื้องหลังโดยใช้คำว่า World Economic Forum ดับเบิลยู อี เอฟ หรือสภาเศรษฐกิจโลก ทั้งทั้งที่เป็นแค่เอกชนนะท่านผู้ชม เป็นกลุ่มมหาเศรษฐีนักธุรกิจผู้มั่งคั่งร่ำรวยที่สุดเพียงหยิบมือเดียว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เข้ามาสุมหัวปั่นกระแสควบคุมระบบเศรษฐกิจโลก โดยจัดประชุม ดับเบิลยู อี เอฟ ประจำปีที่เมืองดาวอส เมืองตากอากาศของสวิตเซอร์แลนด์มาตลอดระยะเวลา ห้าสิบสอง ปี ใครเป็นคนก่อตั้งดาวอส World Economic Forum ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยศาสตราจารย์คลาส ชวบซึ่งจบด็อกเตอร์ทั้งทางเศรษฐศาสตร์และวิศวะจากมหาวิทยาลัยไฟเบิร์กและ อี ที เอช ซูริกในสวิตเซอร์แลนด์ก่อนจะมารับตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์ด้านเศรษฐกิจที่มหาวิทยาลัยเจนีวา ตอนนี้อายุ แปดสิบสี่ ปีละดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหาร ดับเบิลยู อี เอฟ ในช่วงแรกๆที่มีการจัดประชุมดาวอสได้สร้างภาพลักษณ์ว่าเป็นการประชุมของเหล่าผู้มีอภิสิทธิ์ชน elite หรือชนชั้นนำทางการธุรกิจทางการเงินมาพูดคุยสมคบคิดกันเรื่องผลประโยชน์มากกว่าที่จะเป็นเวทีให้ผู้นำมาพูดคุยเพื่อหาวิธีแก้ไขระดับปัญหาโลก แต่ตลอดเวลา ห้าสิบสอง ปีของ ดับเบิลยู อี เอฟ World Economic Forum เวทีนี้ได้ทำหน้าที่เป็นผู้กำหนดวาระของโลก ดูมันทะลึ่งไหม ไอ เอ็ม เอฟ ก็มีแล้ว World Bank ก็มีแล้ว เอ ดี บี ก็มีแล้ว เสือกมี World Economic Forum อีกเอาเศรษฐีทั่วโลกออกมารวมหัวกันแล้วมากำหนดวาระของโลกเพื่อให้โลกทั้งโลกตามตัวพวกมันต้องการปรับเปลี่ยนโครงสร้างอำนาจทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมของรัฐบาลต่างๆในโลกนี้มีหลายงานที่เกิดขึ้นเป็นสนธิสัญญาและกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศยกตัวอย่างแล้วกันท่านผู้ชม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้มีการเซ็นสนธิสัญญา Davos Declaration กันที่ประชุมซึ่งเป็นสนธิสัญญาที่ช่วยยุติความขัดแย้งระหว่างประเทศตุรกี และกรีซในขณะนั้นอีกหกปีต่อมา สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีการเสนอให้มีความตกลงการค้าเสรีอเมริกาเหนือหรือ นาฟตา ซึ่งเป็นกรอบการค้าเสรีระหว่างอเมริกาและแคนาดาและเม็กซิโก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คศ สองพัน มีการก่อตั้ง Global Alliance for Vaccine และ Immunization องค์กรที่รวมทั้งภาคเอกชนและองค์กรระหว่างประเทศเข้าด้วยกัน มีสมาชิกอย่างเช่น ยูนิเซฟ มูลนิธิบิลและมาลินดาเกตส์องค์กรอนามัยโลกจัดหาวัคซีนให้ผู้ด้อยโอกาสและเด็กทั่วโลก สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่กี่ปีมานี้เอง สาม ปีที่แล้ว World Economic Forum ได้ประกาศ Davos Manifesto คือการแสดงเจตนารมณ์ร่วมแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและปัญหาด้านสังคมหารือเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามวาระเศรษฐกิจโลกส่วนใหญ่แล้วล้วนแต่มีเบื้องหลังผลประโยชน์ของกลุ่มทุนยักษ์ใหญ่นี้ซึ่งนำไปสู่การฉวยโอกาสทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมอย่างเป็นระบบโดนประท้วงจากองค์กรเอกชน เอ็น จี โอ อย่าง Greenpeace ที่มองว่าการประชุมดาวอสเป็นการประชุมที่ให้ผู้มีอิทธิพลด้านเศรษฐกิจที่ร่ำรวยล้นฟ้าอยู่แล้วมาร่วมประชุมกันเพื่อหาผลประโยชน์ให้ตัวเองไม่ได้มีผลดีต่อส่วนรวมแถมยังสิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติและสร้างมลพิษเป็นจำนวนมากจากการที่ผู้นำและผู้บริหารทั้งหลายต้องนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปร่วมประชุมและพูดอย่างทำอย่างเหมือนอย่างผายลมสุนัขนั่นเองเข้ามาใกล้ตัวเราหน่อยในการประชุมดาวอส สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้เขาเศรษฐกิจโลกผู้นำ elite ทั้งหลายให้ความสนใจสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้นเรื่อยๆเขาเชิญนักปั่นสินทรัพย์อุตสาหกรรมดิจิทัลและบล็อกเชนอย่างเช่นนายท็อปจิรายุสทรัพย์สิริโสภา ซี อี โอ บริษัท Bitkub Capital Group ไปร่วมประชุมด้วยนายท็อปก็เลยถือโอกาสคุยโวโอ้อวดนะว่าได้รับเชิญไปร่วมแชร์วิสัยทัศน์นายท็อปยังทุ่มเงินซื้อสื่อประชาสัมพันธ์โฆษณาภาพตัวเองพร้อมโปรยข่าวไปทั่วว่าเข้าร่วมงานประชุม ดับเบิลยู อี เอฟ เผยแพร่ในสื่อทั้งออฟไลน์ออนไลน์เช่นไทยรัฐ Daily News ประชาชาติธุรกิจ Blockdit ทั้งที่ความจริงคำอวดอ้างว่าเป็นยูนิคอร์นที่ประสบความสำเร็จขึ้นเวที World Economic Forum แสดงวิสัยทัศน์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจยุคใหม่พูดคุยกันในกลุ่มเล็กๆไม่เกินห้าคนเท่านั้นเองมีคนฟังไม่ถึง ยี่สิบ คนท่านผู้ชมครับดูเหมือนนายท็อปจิรายุสจะพูดอย่างทำอย่างเขาพูดถึงวิกฤตความล่มสลายของ เอฟ ที เอ็กซ์ หรือคริปโตเคอเรนซีเจ้าใหญ่แล้วมาพูดถึงความโปร่งใสเน้นมากขณะที่ Bitkub บล็อกเชนเทคโนโลยีตัวเองยังมีปัญหาไม่รายงานงบการเงินประจำสอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้ามาเป็นเวลาหนึ่งปีหกเดือนที่ได้ออกเหรียญดิจิทัลคลับของกลุ่มมูลค่า สามพันสามร้อย ล้านบาทเลยทำให้หลายฝ่ายสงสัยว่ากลุ่มบิทคลับให้ข้อมูลเท็จหรือไม่เพราะยังไม่ได้อนุมัติงบการเงินถ้าอนุมัติจริงทำไมจึงไม่ยื่นตามกฎหมายแต่สิ่งที่พวกนี้ทำการปล่อยให้เกิดความไม่โปร่งใสอย่างนี้ได้แต่นายท็อปกลับไปพูดอย่างเท่ๆที่ World Economic Forum ว่าเทคโนโลยีสามารถเปลี่ยนโลกให้โปร่งใสได้ผมเชื่อว่าดิจิทัลสินทรัพย์ดิจิทัลคือโลกอนาคตคุณท็อปครับคุณอย่าเลิกหน้าไหว้หลังหลอกได้แล้วเมื่อไหร่คุณจะส่งงบการเงินให้ถูกต้องตามกฎหมายสักทีท่านผู้ชมครับสรุปแล้ววันนี้ดิจิทัลบล็อกเชนที่เห็นและเป็นอยู่ทั่วโลกก็คือขบวนการหลอกลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสร้างภาพอนาคตที่ไม่มีอยู่จริงปั่นกระแสความโลภเข้าครอบงำคนทั้งโลกยังเป็นเครื่องมือของอาชญากรธุรกิจผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นแก๊ง call center ยาเสพติดพนันออนไลน์แก๊งฉ้อโกงประชาชนและนี่คือการ set World Agenda ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมที่ตอนนี้ท่านผู้ชมครับออกอาการเสื่อมถอยชนิดที่เรียกว่าอาจจะเป็นช่วงสุดท้ายของทุนนิยมเอาเลยก็ว่าได้ครับท่านผู้ชมครับ